ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้มีผลกระทบจนถึงวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉบับที่ แปด ลงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรง ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง จะเคลื่อนเข้าปกคลุมชายฝั่งประเทศมาเลเซีย ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากไว้ด้วย ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งมีดังนี้ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ภาคใต้ จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูล ในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรง โดยอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่ง และชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่ง จนถึงวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกาศณวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตีห้า กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไป ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผม ปุ่มติดตามจะเป็นตัวหนังสือสีแดง อยู่ตรงบริเวณด้านล่างของคลิปครับผม อยู่มุมด้านขวาบริเวณกลางครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยครับผม ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสาร เดี๋ยวทางกลุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะนำข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยามาให้ทุกท่านได้รับทราบ เป็นระยะครับผม ขอบคุณครับ